สวัสดีครับผม ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับ สดเกษตรกับเฟรช วิลล์ ฟาร์มตอน 3 ทุ่ม กับผม สัมพันธ์พิพัฒน์วรการนะ วันนี้ ไม่มีกีตาร์เล่น เอาไว้ข้างบน วันนี้มันมีของหนักนะ กีตาร์มันอยู่ข้างบนไม่ได้เล่นเลย คือ วันนี้ก็จะพูดกันเร็วๆนิดนึง ก็คือมาพูดถึงเรื่องของ กล้วยนะกล้วย2ตัว กล้วยตัวแรกก็คือ กล้วย เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยกล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่อง50หรือปากช่อง50นะหรืออีกกล้วยหนึ่งก็คือเนี่ยเพิ่งจะแตก หน่อกล้วยออกมาเนี่ยคือพันธุ์กล้วยหอมทอง ตอนนี้บ้านเรากำลังนิยมและก็ ค่อนข้างที่จะฮิตกันอย่างมากเลยเกี่ยวกับการปลูกกล้วย ถ้าเราดูการปลูกกล้วยตอนนี้ มี ถ้าขับรถไปทางรังสิต ไปทางรังสิตออกไปทางต่างๆเนี่ยเราจะเห็นสวนกล้วยเยอะมากเลย คนเริ่มปลูกกล้วยโดยเฉพาะกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองนี่หลังๆมีการจำหน่ายผ่านส่งเข้า เขาเรียกว่าโมเดิร์นเทรดขนาดใหญ่หรือส่งไปตาม ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งพวกเราจะต้องซื้อกล้วยเป็นผล กินกันแทนที่จะซื้อกล้วยเป็นหวีหรือเป็นเครือ เมื่อก่อนนี้เราซื้อกล้วยกัน2หวี3หวีเครือหนึ่งตอนนี้เราต้องซื้อกล้วยกันเป็นผล กลายเป็นผลอย่างนี้เลย ตอนนี้เราจะเริ่มซื้อกล้วยเป็นผลเหมือนกับซื้อเมลอนกันละ กล้วย ที่นิยมกัน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากล้วยหอมทองมาแรง ตัวกล้วยหอมทองเนี่ย ผมวันนี้ก็มีโอกาสได้ไปดู กล้วยมาทีเต็มลำรถ ก็มีคนลงแพ็ค กล้วยที่สุกประมาณสักเกือบ 70% 80% แพ็ค เพื่อที่ส่งไป ประเทศญี่ปุ่น มองเห็นแล้วโอ้โหเราก็ทึ่งนะ กล้วยขนเข้ามาขนเข้ามาขนเข้ามาแล้วเขาก็แยกกล้วยแล้วก็แพ็คบรรจุ ส่งออก นะ ก็เห็นแล้วก็ ประทับใจเลยส่วนตัวที่สองก็คือ สิ่ง ที่มีการคิดค้นบ้านเราหลังๆมาก็คือพอกล้วยหอมทองเริ่มติดตลาด กล้วยสายพันธุ์อื่นก็เริ่มมีราคาตามไปด้วย แต่กล้วยหอมทองในข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าพูดถึงกล้วยหอมทองจริงๆนะก็จะเจอที่บ้านเราเนี่ยแหละเจอที่ประเทศไทยเนี่ยแหละ ไปที่กล้วยของฝั่งลาวเอง ไปกล้วยของริมชายแดนเองของฟิลิปปินส์ เขาบอกแม้แต่ของพม่าเองส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยหอมเขียวไม่ใช่กล้วยหอมทองแต่เขามีเทคนิคบางอย่างเนี่ยทำให้กล้วยเนี่ยจาก กล้วยหอมเขียวเนี่ยสามารถสุกเหลืองเป็นกล้วยหอมทองได้โดยการใช้เคมีเร่งบางอย่าง แต่บ้านเราเนี่ยมันเป็นกล้วยหอมทองที่ขึ้นตาม เขาเรียกว่าเป็นตามสายพันธุ์ไปเลย โตขึ้นมาสูงขึ้นมาออกลูกเวลาสุกเขาก็จะเป็นสีทองสวยงามเพราะนั้นกล้วยหอมทองบ้านเราเนี่ยถือเป็นกล้วยหอมที่มีชื่อเสียงมากๆต่อมา เรามาเริ่ม รู้จักกล้วยหอมทองตอนมีการส่งออกตอนมีการนำเข้าห้างสะดวกซื้อหรือ Modern Trade ทางใต้ได้ยินข่าวไหมครับที่บอก ล้มป่าสวนยาง ถางป่าปลูกกล้วยหอมทอง เราก็นั่งคิดในใจ โอ้โหคนเลยจะเห่อขนาดนั้น อีกหน่อยกล้วยไม่ล้นตลาดเหรอ หลังๆมาแถวคลองสี่ปทุม แถวธัญญะ นาข้าวกลายเป็นสวนกล้วย ถัดมาจาก แถวคลองต่างๆไล่ไปเรื่อยๆเนี่ย จะถึงนครนายกเลยเนี่ย ไล่ตั้งแต่หนองเสือคลอง10ป่าสวนกล้วยนั่นเลย วันหนึ่งเราก็มานั่งคิดผมสอนเกษตรมา3 ปีกว่าเห็นวิวัฒนาการของการเติบโตของกล้วยหอม ในเชิงธุรกิจนะ10 ปีที่แล้วมีการปลูกกันอยู่แล้วเราไม่พูดถึง แต่การบูมมันจริงๆเพิ่งจะมาบูมกันเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่กล้วยหอมทองแบบ เรียกเป็นยุคทองของกล้วยหอมทองเลยคนก็เห็นมาปลูกกล้วยหอมทอง อันนี้สงของการที่กล้วยหอมทอง เรียกว่าค้าขายดี ทำให้คนกำเนิดกล้วยหอมทอง ที่ดูแลกันนะ เป็นพันๆไร่ อย่างหนึ่งในฟาร์มที่เราเชิญมาสอนเพื่อนๆเมื่อครั้งที่แล้วก็ลาวันฟาร์มลาวันฟาร์มพี่แอ๋วมาเนี่ยพี่แอ๋วบอกแล้วของพี่แอ๋วเองมีกว่า 3,000 ไร่ นะ ของเจเฟรสก็ทำกล้วยหอมทอง แพ็คส่งมาญี่ปุ่นก็ให้ความรู้มา ก็มายืนตอบปัญหาให้เพื่อนๆด้วยกัน ก็นำเข้าส่งออกไปญี่ปุ่นเยอะมากไม่พอ พี่นกมูนสตาร์มาก็ ส่งเสริมให้ปลูก ทุกวันนี้ก็แพ็คกล้วยเพื่อส่งเข้าห้าง ส่งเข้า เขาเรียก ร้านสะดวกซื้อแพ็คไม่ทัน แต่พี่นกบอกว่าหลังๆมาเนี่ยสัมพันธ์ กล้วยหอมทองก็ไม่ทันนะหลังๆมาก็เลยมีการ ได้โควต้ากล้วยน้ำว้า เพิ่มขึ้นมาอีกผมบอกพี่ กล้วยน้ำว้า บ้านเรามีเยอะแยะนี่ ทำไม มันไม่น่าจะขาดตลาดนะ แต่เขาบอกว่าโอ้โห <coughs> ไม่พอมีเท่าไหร่รับซื้อหมด ทุกวันนี้แทบจะแยกสายพันธุ์ไม่ออกอีกแล้วว่าสายพันธุ์ไหนเป็นสายพันธุ์ไหนขอให้เป็นกล้วยน้ำว้า นะแต่สิ่งที่เขา request มาหรือว่าต้องการมากที่สุดก็คือกล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่อง50หรือปากช่อง50ผมเลยคิดเลย เอ๊ะมันดีหรือไม่ดียังไงก็เริ่มศึกษาจนเมื่อ วันที่ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราเริ่มอบรมเรื่องของการปลูกกล้วยหอมทองกับกล้วยน้ำว้าพันธุ์50เนี่ย ก็เลยมีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลย กล้วยปกติจะสูงแค่2 เมตรครึ่ง3 เมตรครึ่ง แต่กล้วยน้ำว้าปากช่อง50เนี่ย หรือ50เนี่ยสูงถึง4 เมตร4 เมตรกว่า จำนวน น้ำหนักต่อเครือเนี่ย ร่วมๆ30 กว่ากิโล เห็น อาจารย์ท่านที่ทำการวิจัยอาจารย์ท่านบอกว่าที่ศึกษาข้อมูลอาจารย์ท่านบอกว่าน้ำหนักเคยสูงถึง50 กิโลมีถึง15 หวี แต่ละหวีเนี่ย หวีที่2ที่3เนี่ย มีถึง18 ลูก โอ้โห น้ำหนักเยอะต้องใช้2 คนหามขึ้น ต้นกล้วยก็ต้นใหญ่ อย่าลืมนะครับกล้วยน้ำว้าเนี่ยนอกจากต้นแล้วยังได้ ใบ ได้ กล้วย ได้ปลีได้ทุกอย่างเลย เยอะแยะเลยที่จะได้จากต้นกล้วยต้นกล้วยสูง4 เมตรกว่า คิดดูถ้าไปโอบนี่โอบไม่รอดนะครับผม นะ อ๋อลืมพูดไปก่อนจะพูดต่อเนื่องใครที่แชร์วันนี้ ตามที่ผมเขียนโพสต์ใครที่แชร์วันนี้ที่ผมพูดเรื่องกล้วยเนี่ยเราก็จะแจกเนี่ยกล้วยน้ำว้าพันปากช่อง50 5 ต้น กล้วยหอมทองนะ อีก5 ต้นแต่ข้อแม้นิดเดียวมันส่งลำบากมารับที่ฟาร์มรามคำแหง118ใครแชร์ เนี่ย10 ท่านแรก5 ท่านแรกเอากล้วยหอมทองไป5 ท่านที่2เอากล้วยน้ำว้าพันปากช่อง50ไปแต่ถ้าคนแรกอยากจะได้พันไหนก็รีบบอกมาก่อน มีโควต้าให้10 ต้น นะ ก็ แชร์หน่อย เราเองเฟรช วิลล์ ฟาร์มเนี่ยต้นเดือนหน้าจะอบรมเรื่องกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้าพัน50อีกครั้งหนึ่ง เราก็คือบอกว่าการที่เราจะเริ่มต้นนับ1 2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่ใช่สไตล์ของเฟรช วิลล์ ฟาร์ม สิ่งที่ผมคิดก็คือว่าการที่เราจะทำอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องมองย้อนจากผล ย้อนกลับมาหาเหตุ วันนี้ ตลาดต้องการปริมาณของกล้วยหอมทอง เยอะมาก ตลาดต้องการ ผลของ กล้วยน้ำว้าพัน50เยอะมาก ทาง ร้านสะดวกซื้อที่หนึ่งในบ้านเราจะรับกล้วยน้ำว้า50เนี่ยวันละ ร่วม 50,000 แพ็ค ในปีหน้า กล้วยหอมทองไม่ต้องพูดถึงมีเท่าไหร่เขารับไม่อั้นอยู่แล้วเป็นนับเป็นผล แต่กล้วยน้ำว้าจะแพ็ค2ผลต่อ1แพ็ค นะ ก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจตลาดเมืองนอกก็รับซื้อ ตลาด บ้านเราก็อ้าแขนรับ ทาง ประเทศขอบรอบ ประเทศไทยเองปลูกกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้านี่ไม่เท่าไหร่นะแต่กล้วยหอมทองที่เขาปลูกกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือลาวส่วนใหญ่จะปลูกเป็นกล้วยหอม เขียว ไม่ใช่กล้วยหอมทอง แต่เขามีเทคนิคในการทำให้เป็นสุกและกลายเป็นสีเหลือง ซึ่งตลาด ให้เกรดต่ำกว่าการปลูกกล้วยหอมทองแบบบ้านเราเพราะฉะนั้นจงภูมิใจว่ากล้วยหอมทองจริงๆต้อง ไทยเท่านั้น นะ เราต้อง ปลูกพอย้อนกลับที่ผลละผลก็คือต้องการ ผลผลิตกล้วยหอมทองกับกล้วยน้ำว้าที่สูงมาก กล้วยหอมว้าต้องการพันธุ์ปากช่อง50กล้วยหอมทองต้องการ พันธุ์กล้วยหอมซึ่งเป็นกล้วยหอมทอง เราได้อย่างนี้ย้อนกลับมา step อีก step หนึ่งใครละรับซื้อ วันนั้น เราเปิดการสอนก็เลยเชิญ ทางมูนสตาร์เข้ามา เชิญเจเฟรดเข้ามา เชิญ ลาวันฟาร์มมา แต่ละคนแต่ละกลุ่มมี กล้วย ฟาร์มกล้วยเนี่ยไร่กล้วยเนี่ย 2-3 พันไร่ นั่งถกกันเลย แล้วมีเพื่อนๆมานั่งฟังอีกเกือบ100 คน ถามกัน ยิงประเด็นนึงว่าปลูก กล้วยไม่ใช่เรื่องยาก ปลูกกล้วยน่าจะง่ายทุกคนมาด้วยความคิดว่าปลูกแล้วง่ายหมด แต่ติดปัญหาที่ว่าที่บ้านเองปลูกแล้วยัง แจกอยู่เลยปลูกแล้วกินเองปลูกแล้วแจก แต่ทำไมกล้วยเขาบอกหวีละ50หวีละ80หวีละ40กล้วยหอมทองหวีละ150อะไรอย่างเงี้ย ปัญหาที่ถูกกระหน่ำเข้ามาก็คือขายใครขายใครขายใครใครรับซื้อ เพราะฉะนั้นวันนั้นที่ยืนอยู่ทางคุณนกมูนสตาร์ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นนกบานาน่าละ ก็ ทางเจเฟรด โดยคุณ ชื่ออะไรนะ คุณตั้มมาเอง คุณตั้มมา มาตอบปัญหา แล้วก็ตามด้วยลาวันฟาร์มพี่แอ๋วมาทุกคนยืนคุยกันหมด แล้วลาวันฟาร์มเองก็เริ่มมีส่งเสริมไปตามสหกรณ์เกษตรทั่วประเทศแล้ว ก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะทุกคนตอบเรื่องปัญหาเรื่องตลาด เคลียร์คัด ตลาดมีแน่ พอผลก็คือต้องการผลผลิตเยอะ รองลงมาก็คือตลาดรับซื้อมี ถัดมา คำถามที่ผมถามย้อนกลับไปอีกว่า แล้ว ต้นกล้าเนี่ย รู้ได้ไงว่าเป็นปากช่อง50รู้ได้ไงว่าเป็นกล้วยหอมทอง ก็มีวิธีการย้อนกลับไปว่า สายพันธุ์มาจากไหน สายพันธุ์แท้คืออะไรเขี่ยเนื้อเยื่อคือยังไงแบบไหน เอามาจากต้นตอหรือต้นแยกกอเนี่ย มันไม่ดียังไงเขี่ยเนื้อเยื่อมันดีกว่ายังไง เอาจากต้นกอเนี่ยมันไม่ดียังไง ก็เลยเรียนรู้มาทั้งหมดเรื่องตั้งแต่กล้วยน้ำว้า เนี่ยกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันจะตายพลายยังไงถ้าเกิดเราแยกจากกอ สมมติว่ามีกล้วยน้ำว้าเนี่ยเราไปแยกกอออกมาพอจะออกลูกก็ตายพลาย หรือ ปลูกแล้วมันโตเร็วกว่าเขี่ยเนื้อเยื่อหรือเปล่า เขี่ยเนื้อเยื่อดีไล่เรียนรู้กันจนหมดเลยว่าสรุปว่าเขี่ยเนื้อเยื่อ กับ แยกกอ อันไหน ดีกว่ากัน ตรงนี้ผมไม่ขอพูดนะว่าอันไหนดีกว่ากันแต่มันมีข้อดีข้อเสีย ใกล้เคียงกันแต่บอกได้อย่างเดียวว่าคนส่วนใหญ่ที่ปลูกกันเนี่ยทั่วๆไปเนี่ย จะแยกกอ ไม่ใช่เขี่ยเนื้อเยื่อ แต่ถ้าใครเริ่มต้นจากเขี่ยเนื้อเยื่อก็คือปลูกเป็นต้นขึ้นมาก่อนพอเริ่มมีหน่อออกมา ถึงเวลาเขาก็จะแยก หน่อจากต้นตอที่มาจากเขี่ยเนื้อเยื่อมันก็จะปราศจากเชื้อ อย่างเชื้อบางเชื้อเนี่ยเชื้อตายพลายเนี่ยบางทีมันฝังอยู่ในดินกันว่ากันเป็นสิบสิบปี เอากล้วยน้ำว้าไปปลูกเดี๋ยวก็ตายอีกคนก็เลยหนีไปปลูกกล้วยหอมทองหนีไปปลูกกล้วย อื่นๆสายพันธุ์อื่นกล้วยไข่กล้วยอะไรเยอะแยะเลย เพื่อหนีโรคตัวนี้ เพราะฉะนั้นการเขี่ยเนื้อเยื่อก็เลยมาแก้ปัญหาตรงจุดนี้ขึ้นมา ก็เลยมา ขั้นแรกก็คือผลก็คือต้องการกล้วยขั้นที่2การรับซื้อขั้นที่3การขยายพันธุ์ทำยังไงก็ซักกันจน เต็มที่ ไล่ลงมาพอเรารู้แล้วว่าเราพอจะปลูกได้ยังไงบ้างเนี่ย ก็มาไล่เลย กล้าดีละไม่ว่าจะแยกหน่อแยกกอหรือไม่ว่าจะมาจากเขตเนื้อเยื่อก็ว่ากันไป แล้วแต่ความมั่นใจของแต่ละแหล่ง แต่ปลูกเสร็จเนี่ย กล้วยอินทรีย์กับกล้วยไม่อินทรีย์มาเถียงกันอีก กล้วยใช้เคมีปลูกหรือเปล่า กล้วยนี้อินทรีย์ไหม กล้วยหอมอินทรีย์ไหม <coughs> น้ำว้าอินทรีย์ไหม อ๋อขอกินน้ำนิดนึงเสียงแห้งเยอะวันๆก็ต้องตอบว่า เป็นการถกเถียงกันอีก ถ้าใช้เคมี ป้องกัน กับไม่ใช้เคมีป้องกัน ใช้เคมีรักษาเรียกบำรุงต้นเคมีทำให้พืชเติบโตดี เคมีป้องกันเชื้อราเคมีป้องกันโรคพืชโหเยอะแยะไปหมดเลย แต่สรุปฟันธงได้หนึ่งอย่าง ว่าการปลูกปัจจุบัน ส่วนใหญ่กล้วยหอมทองที่ปลูกกันอยู่ ใช้เคมีทั้งนั้น เคมีที่ทำให้ผลผลิตดี เคมีที่ทำให้พืชเจริญเติบโต เคมีผสมร่วมกับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ ส่วนใหญ่จะใช้กลยุทธ์แบบนี้ ในการปลูกกล้วย กล้วยน้ำว้า ก็คล้ายกัน ปลูก เริ่มต้นจากพอต้นเริ่มโตไม่ว่าจะเขี่ยเนื้อเยื่อ10 เซน15 เซนเอาไปปลูกเนี่ยหรือต้นอ่อนที่แยกกอมาเนี่ย ก็ต้องใช้เคมีเดือนแรกเคมีเดือนที่2เคมีเดือนที่3อาจจะสลับมาปุ๋ยอินทรีย์เดือนที่4ก็อาจจะ เคมีอีกเดือนที่5เดือน6ปล่อยให้ออกลูกออกปลีเดือนที่6ก็ต้องเคมีอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสลับกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น เคมีเนี่ย มัน ก็มีส่วนก็ผมก็สอบถามตรงตอบตรงเลย ว่าที่ส่งออกไปญี่ปุ่นเนี่ยกล้วยที่ปลูกเนี่ย ใช้เคมีไหมถามพี่แอ๋วจากลาวันฟาร์มเลยว่าใช้ เคมีไหมเขาบอกต้องใช้ปุ๋ย แต่เราไม่ได้ใช้สารพิษ เราไม่ใช้สารพิษเลยเราใช้เคมีในการ อย่างสุดเสมอเป็นต้น เราก็ต้องให้เขา ไตรโครมาก็ต้องใส่ สารป้องกันเชื้อราก็ต้องใส่ อะไรอย่างเงี้ยแต่สารพิษจะหลีกเลี่ยงเด็ดขาด เพราะฉะนั้น การตรวจสอบเนี่ยเมื่อ มันเป็นแบบนี้ เราก็แยกกล้วย ที่ว่าส่งออกต้องเป็นอินทรีย์กับกล้วยที่มีคุณสมบัติผ่านการส่งออกเนี่ยต้องแยกกันชัดเจนนะ กล้วยอินทรีย์ลูกเล็กบ้างใหญ่บ้าง ไม่สมบูรณ์ ทั้งหมดแต่กล้วยที่ปลูกโดยระบบที่ถูกต้องปลอดสารพิษ สามารถส่งออกได้ส่วนใหญ่ก็จะใช้เคมี เพื่อนๆไปดูเลย 2-3 พันไร่ปลูกกันที่ไหนลองไล่ดูสเต็ปการเลี้ยง อันนี้พูดกันเปิดๆนะตามหลักวิชาการนะเพื่อนๆอาจจะมีข้อดีหรือว่าเคยทำแบบไม่ใช้ปุ๋ยก็ไม่ได้ว่ากันนะแต่เท่าที่ผม รับรู้มาเรียนรู้มาหรือดูหรือสัมภาษณ์มา กลับมาย้อนกลับมา พอการปลูกเป็น step นี้เราก็เขียนขั้นตอนให้เลยปลูกแต่ต้นยันจบ ว่าปลูกยังไงก็ย้อนลึกเข้าไปอีกว่า สุดท้ายวันนี้ เรื่องกล้วยเนี่ยถ้าผมจะปลูกเนี่ย จะปลูกอะไรดี จะปลูกกล้วยน้ำว้าหรือจะปลูกนี่กล้วยน้ำว้า พัน50หรือจะปลูกกล้วยหอม กล้วยหอมหนึ่งต้นแทงต้นขึ้นไป ออกลูกมา หนึ่งต้นใช้เวลา8 เดือน9 เดือน10 เดือนแล้วแต่ โดยเฉลี่ยปีละครั้งเนี่ย กล้วยหอมทอง เสร็จแล้ว ตัดเสร็จ ย้ายหน่อจะไม่ปลูกซ้ำที่เดิมต้องย้ายที่ แต่กล้วยน้ำว้าปลูกห่างกัน3 เมตรเนี่ย กล้วยหอมทองอาจจะปลูกห่างกันแค่เมตร50 2 เมตรได้นะแต่กล้วยน้ำว้าเนี่ยเขาจะปลูกห่างกัน3 เมตรหรือ4 เมตร ต้นแรกปีหนึ่งออกผลต้นที่2หลังจาก6 เดือนมาก็จะไว้หน่อที่1พอหน่อหลังจากนั้นถัดมาอีก3 เดือนไว้หน่อที่2ถัดอีก3 เดือนหน่อที่3ปีแรกจะได้ เครือแรกแต่ถัดจากนั้นกล้วยน้ำว้าก็จะได้ ทุก3 เดือนจะได้1เครือเพราะนั้นกล้วยน้ำว้าให้ผลผลิตเยอะกว่าอยู่แล้ว อายุเขาอย่างน้อยก็3 ปี4 ปีถึงจะโละกอออก ถ้าไม่โละกอออกกล้วยน้ำว้าผ่านไป4 ปี5 ปี ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ละส่วนใหญ่ประมาณ3 ปี 3 ปีนี้ก็เก็บได้เยอะละค่อยโละกอ ส่วนกล้วยหอม กล้วยหอมทองเวลาขึ้นมารอบหนึ่งแล้ว พอเราเก็บเสร็จปุ๊บก็จะแยกหน่อไปปลูกที่อื่นก็จะวนเวียนปลูกอย่างนี้ ก็เลือกเอาว่าเพื่อนๆอยากจะปลูกแบบไหนแต่ถ้าใจผมนะ ผมชอบกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทองโอเคเข้าใจว่ากล้วยหอมทองเนี่ยปลูกแล้วได้ผลผลิตดีราคาดีแต่ก็ต้องย้ายสลับที่ปลูกไปเรื่อย50 ไร่เนี่ยปลูกได้เท่าไหร่1 ไร่นี่น่าจะได้ประมาณสัก400 ต้น300 กว่าต้นถึง400 ต้น50 ไร่นี่ก็น่าจะได้เกือบ 20,000 ต้น 20,000 ต้นเนี่ย 20,000 เครือ เครือหนึ่งเขาน่าจะการันตีกันไม่ต่ำกว่าเครือละ100ถ้าราคาขายทั่วไปประมาณสัก300เอาตีเฉลี่ยอยู่ที่200เพื่อนๆอาจจะได้สักล้าน2 ล้าน ที่พูดตัวเลขให้ฟังคร่าวๆนะอย่าเพิ่งไปปลูกตามผมนะผมพูดตามหลักทฤษฎีให้ฟัง หมื่น เครือเครือละ200ก็2 ล้าน ส่วนกล้วยน้ำว้า ราคาปัจจุบันเราต้องอ้างอิงราคาปัจจุบัน ก็ขายกันหวีละ40 30 40 50ตอนนี้ราคากล้วยน้ำว้าดี กล้วยน้ำว้าดีแต่ถ้าเกิดเราสามารถป้องกันโรคตายพลายได้ป้องกันโรคต่างๆได้กล้วยน้ำว้า ปากช่อง50 10 เครือมีแน่ สูงสุดถึง15 เครือ เอ้ยโทษที15 หวีมีแน่10 หวีมีแน่ ใน1 เครือขายได้มูลค่าก็เยอะแยะพอสมควร แต่ที่ผมสนใจเรื่องของกล้วยน้ำว้าก็คือว่ามันสามารถที่จะอยู่ได้นาน3 ปี 4 ปี มันสามารถจะออกลูกให้เราได้ทุก3 เดือน 3 เดือน ปลีกินได้ ใบกินได้หยวกกล้วยกินได้ต้น เลี้ยงสัตว์ได้ หลากหลาย เราสามารถปลูกเข้าในไร่นาสวนผสมได้สบายๆส่วนกล้วยหอมทองอาจจะปลูกในเชิงธุรกิจนิดนึง ปลูกเพื่อจะส่งเข้าห้างปลูกเพื่อจะส่งออกปลูกเพื่อ support กลุ่มการค้า ก็แล้วแต่ที่นะบางท่านบางเพื่อนอาจจะมีที่ดินเยอะแยะ ลองปลูกดู แต่ ในใจผมชอบกล้วยน้ำว้าปากช่อง50แต่ผมปลูกทั้งสองอย่างอะ วันครั้งหน้าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า ถ้าเราจะอบรมเรื่องกล้วยหอมทองกับกล้วยน้ำว้า50เราจะมา ขุดหลุมเปิดกัน ว่าทำไมเราต้องเปิดหลุม50 คูณ 50ลึก50เพื่อให้กล้วยน้ำว้าเนี่ยลงไปชอนไชได้ดีทำไมต้องปุ๋ยหมัก 2-3 กิโล ปุ๋ยคอกใส่ทำไมต้องเอาต้นกล้วยวางระบบรากเป็นยังไงทำไมกล้วยหอมทอง ปักลึกได้แค่30ก็พอแล้ว50 คูณ 50กล้วยหอมทองทำไมปลูกตื้นกว่าได้ ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาเรียนรู้กัน แต่อย่าลืมว่ากล้วย เป็นพืชเศรษฐกิจ ลาวปลูกทีกันเป็นแสนไร่ ฟิลิปปินส์ปลูกกัน จะทั้งประเทศพม่าก็มีแต่ทำไมกล้วยหอมทองสู้เมืองไทยไม่ได้ นะ ประเด็นนี้น่าคิด 2 ตลาดเปิดออกมามหาศาลผมไปดูเขาแพ็ควันนี้เห็นแล้วครับ ตะลึง สุดยอด คนไทยมีความสามารถในการปลูกกล้วยสูงมาก แต่ก็ยังไม่พอ กล้วยน้ำว้า50ปีหน้า เกี่ยวกับพวก ไอ้ร้านสะดวกซื้อจะรับขั้นต่ำวันละหลายหมื่นแพ็คต่อวัน ไม่ทันแน่กล้วยน้ำว้า และเรามาเรียนรู้กันว่ากล้วยน้ำว้าที่มันมีหลากหลายสายพันธุ์อ่ะไส้เขียวไส้เหลืองไส้ขาวไส้อะไรต่างๆกล้วยน้ำว้าป่าเป็นยังไงและทำไมต้องเป็นพันธุ์ปากช่อง50มาเรียนรู้กัน อาทิตย์หน้า เปิดกล้วยกันอีกครั้งหนึ่ง นะ วันที่เราเปิดกล้วยเพื่อนๆเชิญเพื่อนๆทุกคนมา ใครมีที่ว่างอยากปลูกกล้วยมาเรียนรู้กัน เราสอนทั้งสองแล้วก็จะเชิญผู้รู้มาเชิญคนที่รับซื้อมา ใครสนใจเรื่องกล้วย มาคุยกับ Fresh Ville Farm มาเรียนรู้ไปใหม่ๆเพราะกับผมเนี่ยวันๆผมก็อ่านศึกษาเยอะมากทั้ง paper งานวิจัยคิดแม้แต่ว่า จะเขียนเนื้อเยื่อยังไงผมจะเปรียบเทียบเลยระหว่างการเขียนเนื้อเยื่อกับการแยกจาก กอ การเขียนเนื้อเยื่อกล้วยน้ำว้าการเขียนเนื้อเยื่อกล้วยหอมทองลองเขียนเนื้อเยื่อดู พอได้เสร็จปุ๊บ มันช้ากว่าแค่ไหนมันโตช้ากว่าแค่ไหน ผลผลิตเป็นยังไง แล้ว ทั้งหมดบอกแยกกอไม่ดีทั้ง ปีทั้งชาติผ่านมาหลายสิบปีคนไทยก็ปลูกกล้วยในการแยกกอทั้งนั้นแหละ แล้วอยู่ๆมาวันนี้บอกแยกกอไม่ดีแยกหน่อไม่ดีเอาถ้าแยกไม่ดีทำไมปลูกกันมาตั้งนมนานแล้วทำไมต้องเป็นเนื้อเยื่อทำไมต้องไปจองเนื้อเยื่อ อะไรอย่างเงี้ย เรามาพูดกันเชิงทฤษฎีนะ เรามาพูดกันเชิงหลักการส่วนใครสะดวกแบบไหนลุย ขอให้ปลูกกล้วยและได้กล้วย ขอให้ปลูกกล้วยและขายได้และเรามีอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งเป็น ธุรกิจได้จริงๆสำหรับยังชีพพวกเรากันเองอย่างน้อยที่สุดเราก็ไม่อดตายเราก็มีกล้วยกินนะ ถึงแม้ผมจะไม่ชอบกินกล้วยแต่ผมว่ากล้วยก็น่าปลูกนะผมไม่ชอบกินกล้วยตั้งแต่เด็กแต่ทุกวันต้องศึกษาเรื่องกล้วย โบราณว่าเกลียดสิ่งไหนให้ทำสิ่งนั้นแล้วจะได้ดีเพราะฉะนั้นผมไม่ชอบกินกล้วยแต่วันนี้ผมจะปลูกกล้วยและเริ่มวันนี้หน่อเต็มหลังรถเลยมากันวันนั้นเรากล้วยมาแจกผมได้จะยืนมองกอดมอง กล้วยหอมทองมาแจกเป็นร้อยๆลูกหมดในพริบตากล้วยน้ำว้ามาแจกเป็นเข่งหมดตามหลัง กล้วยเป็นเครือแย่งกันซื้อผมก็นั่งมองโอ้โห คนเรากินกล้วยกันขนาดนี้เลยเหรอ อะไรเงี้ย ก็คืนนี้ก็เท่านี้ก่อนเพื่อนๆอย่าลืม แชร์วันนี้ แจก ต้นทอง นะแจกต้นกล้วยน้ำว้า พันธุ์ปากช่อง50ก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่กับผมสัมพันธ์พิพัฒน์วรการกับ Fresh Ville Farm อย่าลืมนะครับศุกร์นี้ เมลอน 500-600 ต้นแล้วมาช่วยกันหน่อยมากันเยอะๆเห็นลงทะเบียนมากันแค่10 คนเอง โอ้โหคนน้อยนะในวันศุกร์นี้อ่ะมากันหน่อยเพื่อสมาชิกรายปีเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำฟรี คนที่แชร์เมื่อวานฟรี คนที่แชร์วันนี้มารับต้นกล้วยไปเลย วันศุกร์เมลอนวันเสาร์ปลูกไฮโดรโปนิกเอาให้เต็มต้นสักทีจะได้มีขายช่วงปีใหม่เยอะๆหน่อย ไฮโดรโปนิกเพราะต้นอ่อนไปเยอะแล้วมาปลูกกันต่อ วันอาทิตย์ ถั่งเช่า ถั่งเช่าตอนนี้บูมมากถั่งเช่าบูมมากเพื่อนๆในโปรแกรมอบรม4 วันถั่งเช่าคนเยอะแล้ว เพราะว่าทุกคนปลูกแล้วได้เห็ดถั่งเช่ามาโชว์กันเยอะแยะเลย ปลื้มใจแค่ปลูกไว้กินเองก็คุ้มค่าแล้วเห็ดถั่งเช่าโลเป็นหมื่นเป็นแสนเพื่อนๆปลูกกันได้เยอะเราก็ดีใจ ฝึกปลูกไว้ วันจันทร์ เห็ดฟางวันนี้ไปเปิดดูแล้ว เส้นใยยังน้อยมากพรุ่งนี้มะรืนนี้ต้องแอบดูอีกยังไงต้องพยายามให้ออกดอกให้ได้วันจันทร์เราจะสอนการทำก้อนเชื้อเห็ดฟางก้อนเชื้อเห็ด นางฟ้านางลม นะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์พบกันกับเฟซวิวฟาร์มนะครับผมในงานอบรม ฟรีเหมือนเดิมต่ำอายุ15ปีฟรีคนทุพพลภาพฟรีอายุเกินกว่า60ฟรีสามีภรรยาเสียค่าใช้จ่ายแค่หนึ่งท่าน นะ300 บาทมีเอกสารแจกให้ด้วย นะโอเคครับผมสมาชิกด้วยรายปีฟรี คนที่ร่วมกิจกรรมตอบปัญหาเมื่อวานก็ฟรี ก็โอเคครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้พบกันกับ เรื่องของเมลอนอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้จะมาว่ากันเรื่อง เมลอนในเชิง อุตสาหกรรมเกษตรบ้านเราโอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับกับผมสัมพันธ์พิพัฒน์วรการ